สวัสดีครับพี่น้องมาฮอดแล้ว เขาพระวิหาร
เอาเข้ามาหอดตรงนั้น
มักคักมักเน่
ให้เลือก
สวยอยู่
นี่ตัวนี้สวยนี่
เราเซ็นน้องได้อยู่
เออลำดวนน่ะนะงาม
สวยตัวละ
อันนี้ตัวไรนี่
ยังไงแคนสั่น
เออนาซิมีแขนสั่นเนาะ
วันนี้มันตัว
หาเท่านั้นที่ครองโลก
เขาพระวิหาร
เขาพนมรุ้ง
ครับบ่แม่เขาว่านุ่มๆดี
อยู่ใส่ล่ะ
อันนี้ลูกสวยๆนี่ สวย สวยน่ารักมากเลย
พอดีเลยลุงให้แม่ใส่
เออ สวย
อยากใส่
แม่รักนะคะนี่สวัสดีครับนี่
มันเผากับอัน
แม่พาลูกๆมาเที่ยวนะครับ
อีหลาน้อยๆอันนั้นแม่มันขึ้นนี่แม่คือสิคือ
ผู้ใดร้านหน่อยอะ
เห็นชุดนี้เลยคิดฮอดสาวสมศรี
เออนางใส่ไง
ใช่ได้มาเห็นชุดนี้คิดฮอดสูสายใย
ใช่เนี่ย
กางเกงทหารถือตัว
ก็ชอบใส่มานาอยู่นี่ก็ได้เสื้อแล้วแม่
อู้ข้างล่างแม่
คิดหอดดี
เอาไปมาสีแดงไปแล้ว
คิดถึงวันแรก
มันอยู่ใส่บัดนี้
เสียสีแดงตัวนี้แหละใส่มานอนจงงองอยู่ในติ่นนั่นไอ้เป่านอนงอง
มันก็สวยแท้
เงียบเงาอยู่เด้ แต่กี้ก็คือคืนเนาะ
บ่ได้ซิดกล่อง ก็เลยปิ่นมัว
แขนสั่นนี่เด้ มานามีแขนสั่นอยู่เด้ ลายสีดำ
แม่ ลดให้ลูกเนี่ยเด้อหมอลำเด้อนี่ อันนี้ยายบักออบเด้อนี่ยายออบ ดองดองดองนี่นี่แม่ดองนี่นี่
แขนสั่นก็ได้มันผู้ไกลสีขาว
แล้วแต่มักแล้ว
สีแดง
อันนี้หมอลำสาวหน่อยเพชรบันแพงเนี่ยแม่สิมาแสดงลูกไอ้ยูไอ้ เย็น แม่บ้าน
ก็ตัวใหญ่
แม่เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวถือไปใส่เต้นมือแรกมือแรก
<laughs>
นี่บออันผู้อันมีเมียก็เคยว่าต้องกีนี่เป็น
ทหารสาว
บอมันตัวใหญ่แท้
นั่นล่ะมันจังใส่สำบาย
ทหารสาว
เออ มานะ
เขาบอกว่าพ่อเทพเป็นบอสโจเหรอโจยังไม่ได้ โจใช่ไหม
อันนี้บอสเทพ
บอสเทพ
แม่พ่อต้องให้ทิปนะ แม่มาโจไหมเนี่ยเขาบอก
ยังสิคือกันเลยเว้ยเนาะ
แมน
อันนี้คือสันมานี่
บอกคือ
ใช่
ใส่สวยเลย
ตัวละร้อยอันนั้นตัวละ80เนาะ
เอามันใส่
ร้อยหนึ่งอันนั้นตัวละ80อันตัวนี้อันนั้น140ลูกเนาะตัวนี้
เราอีกไม่ได้เหรอแม่ ลูกนานๆลูกมาทีนะเนี่ยเพิ่งครั้งแรกนะเนี่ย
เอา130ก็ได้สนะขอกำไร
จักบาททำไมนั่ง
ลูกหลายเฮ็ดแต่ลูกหลายเฮ็ดแต่หลานหลายมาบอสโจ บอสโจ บอสโจบอสโจต้อง ซอยซอยนี่นี่สอนนี่
แม่เสื้อตัวเท่าไหร่
มาเลยเดี๋ยวแม่ลดแม่ก็ลดให้
อันนั้นเสื้อไอ้เสื้อไอ้
ตัว130 130ไหมคะ130
ก็คือนี่เสื้อแบบนี้สวยกว่า
ดูอย่าง
ที่แสงสวยกว่า
ถือตัวโปรแกรมเลย ร้านนี้ นี่ดองแกไม่เอาแพงหรอก
คนละเบิ่ง
แล้วมันมีราศีเสือ
แพงก็คือไปได้ตู้เท
ได้
มากระเป๋ามีจังสี่
ได้ก็ได้ ถ้าของมากแล้วไม่ได้ก็ต้องได้
ร้านนี้วะยะ
เออนี่แหละ นี่แหละยายที่ซื้อไปแฟนน่ะ
อันนี้ของ
แบบนี้สวยกว่าใช่ไหม ใส่อยู่ ผ่าว่านั่นพอมี
ผ่านจะใส่สำบาย
เจ้ากางเกงโอไปอะไรกางเกงมัน น้อยเลย
ตัวละ80
ก็หลงครับ
แม่ต้องลดตัวละ50ดิ แม่บอกว่า
เออ
เดียวก็จะเข้า
เท่าไหร่50ได้บ่แม่
มันบ่ได้คือลูกมันได้กำไรตัวละ10 บาทอีหลีลูกหลาน
แม่มันไม่มี10 บาทนะแม่
นี่
นะครับนี่ร้านค้า
เดี๋ยวแบบนี้เลย
ตอนแรกสี่ใส่กันสี่เลยเราไปยิบอีหยังให้เราบ่มาขายุ่งแม่จับ
อ๋ออยากได้ขาเตี้ยจังซี่นะ
ใส่แบบนี้
มานาใส่คืออยู่ดี
ผมอยากใส่แบบนี้ดี
เอาไปพ่อก็ซื้อร้านนี้ตัวนี้
เก่งนี่ห้องเลย
กางเกง
ได้แบบ
กางเกงตัวละทำไมแม่
แม่
150
150แม่
โอ้พอซื้อตัวละแม่
สาม
มาต่อแล้วขัดแขก
เอากระเป๋าน้ำเลบอดีกระเป๋าคือมันเป็นอย่างเดียวมากระเป๋านี่
บอกใจเลยก็ได้ยินแต่150นี่แหละแม่บ่ได้ยินหสามเลย
เดี๋ยวว่า 50นะ
ได้ยินแต่150เอา150ซะแม่เอา
แม่วันนี้จ้า
กางเกง เอาจาก200ซะเอาไม่เอา เพราะได้ใส่ในไม่เอา
เอา330ไปลูกไป
เออ
ยังมี30อยู่เนาะ
เอาทุนมัน300 300
แต่ว่าใส่บ่คือดอกนี้เนาะ
มันใหญ่
ร้อยละ10 บาท
อยู่ในหุ่นน่ะมันพอดี ผู้ไก่สีใส่คืออยู่
งามนี่ตัว
ไก่ใส่แม่
แม่ชอบกระเป๋าไม่ได้ชอบ
ให้สั้นๆก็ได้ลูกปั๊บสั้นๆ
จะไปยิงใคร
บ่คือดอกอาจจะจริงๆเลยนะงามก็เข็มขัดนี่
แม่เอากางเกงแบบนี้ปะ
มันต้องใส่เข้ากัน
ยังหุ่นเท่าไหร่กันนะแม่
กระเป๋าเป็นเสียวเป็นอะไรก็ดอกกันเลยที่ลูกเอ้ยมาหลายถึงกระเป๋าก็เลย
ว้าวดู
28 28
ได้ไหมแม่
ประเด็นอยากได้กระเป๋ามันบ่รู้จังได
สาวลำดวนสาวลำดวนกันดี
โอ้ยระเบิดมันไปแล้วนี่
เราต้องใส่แบบไหนอีสตี
มานะ
อีเบงซี่บอก
พอดีบ่
งามค่ะ
คือใหญ่แท้
ไม่ใหญ่หรอก
อันนั้นเอวเท่าใดนะ
เอว
โอ้มันมีเสือกดึงอยู่นั่นเด้
330
เอาเบิ่งกันนะพี่
มันมีเสียกยุ่มอยู่
ใส่ทหารไปน้ำนี่แม่มันจะคือผู้ชาย
ปิด
ไม่หลานแม่ลดอีกแล้ว100
ก็เห็นพระเอกว่าลำ
นี่ไงอ่ะแม่ก็ปลื้ม
สีงามอยู่เลย
ปลื้มตัวบ่า
แม่ปั่นเพลงด้วยนะ
อันนี้ดีที่เราโดน
แต่ว่ามีเน็ตเล่นหรอกว่า
นี่แม่นี่แม่
แม่
งามอยู่
ว่าใส่คือแท้
เอาไปใส่ของเขาได้จังไง
ไก่ใส่ง่ายสวยนั่นน่ะแม่สองตัวตัวละ300เขาว่า
แต่ว่าพี่
บ่เอาละเครียดละคู่ไก่ใส่คือกลัวบ่เอาเดียว
คือไม่ได้หรอเจ๊
ไก่ไม่ต้องถอดเลยนะ
งามดีล่ะ
กันก็เอาคนละสี
คือผู้เฒ่าในบ้านแท้ละบัดนี้
เจออยู่แปด
คู่ไก่คือมอไซค์คือกลัวเฮาเถอะ
แม่
ไม่อยากกินน้ำตาล
<laughs>
เอาว่าจะไปของน้ำไปเอามีไปไหม
เอาน้ำก่อน
เอาน้ำล้างลูกว่าตัวสัตว์หรือไปหรือวาง
เดี๋ยวก็หล่นตก
สำหรับคลิปนี้อำลาตำแหน่งค่ะ
กับร้านไปใส่จากพี่
อำลาไปใส่แล้วบัดนี้
อำลาไปใส่ก่อน
อำลาไปใส่ละเฮาอำลาไปคือผู้
ไปคือชมบัดนี้
วันนี้กันสิอันสิ
ไปแล้วขึ้นเขา
ไปซองกองมึงเขาพระวิหารวิจัยนะครับตอนนี้เอาพากันมาซื้อเสียซื้อผาก่อนเห็นผากันแวะชมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้กันสิฝากพี่ฝากน้องไว้สมีสักวันนะครับพี่น้องเดี๋ยว
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
พี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ